สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวเรียวและผู้ติดตามคลิปทุกๆท่านค่ะ เรียวพาเที่ยวค่ะ เรียวพามาคลายร้อนค่ะ เรายังอยู่กับบรรยากาศสวยๆที่ทะเลที่ท่าเรืออยู่เลยค่ะ พามาคลายร้อนกับเสียงฟ้า เสียงลม เสียงนก และเสียงผู้คนที่พูดคุยกันด้วยความสนุกสนานผ่อนคลายค่ะ ให้กำลังใจตัวเองมากๆ แล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปด้วยดี เหมือนที่เคยผ่านมาด้วยดีค่ะ ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราหรอกนะ เราต้องผ่านมันไปทุกอย่างให้ได้ สู้ๆนะตัวเรา ชีวิตไม่ว่าจะเจอกับอะไร หนักหนาแค่ไหน มันก็ต้องสู้ต่อไป ชีวิตบางคนเกิดมาไม่เคยได้อะไรง่าย ๆ เหมือนอย่างคนอื่นเขา ถ้ากลัวคนไม่สู้คน ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมคน เราคงตายไปนานแล้วล่ะค่ะ ทุกคนมีที่มา มีที่ไปแตกต่างกัน ดิ้นรนแตกต่างกัน อย่าไปสนใจการตีราคา การให้ความหมายของคนรอบข้าง ตัวเรารู้ตัวเราดีกำลังทำอะไร เราเป็นใคร จะไปต่อที่ตรงไหน ไม่ฝืน ไม่ทุรัง ทำทุกวันให้มันเต็มที่ก็พอค่ะ เหนื่อยก็พัก หนักก็ต้องทนค่ะ ถึงท้อก็ต้องทำ แต่ไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างหรอกค่ะ แค่อยู่ในมุมที่มีความสุข ไม่จำเป็นต้องโดดเด่นค่ะ และไม่จำเป็นต้องเหมือนใครค่ะ แค่มีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ และไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคใด ๆ ง่าย ๆ เพราะถ้ามันง่ายไปซะทุกอย่าง แล้วมันจะเรียกว่าชีวิตหรือ มันจะมีความหมาย มันจะมีคุณค่าหรือ ฝากไว้ให้คิดค่ะ ที่เห็นเป็นทริปล่องเรือไปตามทะเลค่ะ ผู้ใหญ่ 12 ยูโร เด็ก 7 ยูโรค่ะ เรือลำที่เห็นเนี่ยค่ะ จะรับผู้คนล่องไปตามทะเล รอบๆบริเวณใกล้เคียงค่ะ แล้วก็มีเวลาออกวันละ 2 เที่ยวค่ะ ตอนนี้เรือก็ออกไปแล้วค่ะ